ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ ซิงหยุน ตอน 生氣與爭氣 อารมณ์เสียกับระดมความเพียร อย่าอารมณ์เสีย และอย่าใจฝ่อ ลูกบอลที่ลมฝ่อเสียแล้ว เกมกีฬาเป็นอันจบกันชีวิตคนมีทุกข์แปด หนึ่งในทุกข์แปดนี้มีทุกข์เพราะเคียดแค้น คือทุกข์เพราะประสบกับเรื่องราวหรือคนที่ไม่ถูกใจ ในจิตใจเกิดความเคืองแค้น หงุดหงิด อารมณ์เสีย จึงทุกข์สุดจะบรรยาย ยามที่ยังเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ครูอาจารย์ หรือพ่อแม่ มักจะย้ำสอนเราเสมอว่า อย่าอารมณ์เสียแต่เราจะเป็นประเภทอารมณ์บูดอยู่เสมอ มักหาเรื่องระบายอารมณ์ใส่ผู้อื่น เช่น เห็นคนไม่ญาติดีกับเรา ไม่เคารพเรา เราก็โมโหอารมณ์เสีย เห็นคนอื่นดี มีเกียรติ เราก็อารมณ์เสีย คนอื่นมีความคิด อุดมการณ์ไม่ตรงกับตัว เราก็อารมณ์เสีย คนอื่นร่ำรวย เราอารมณ์เสีย คนอื่นสอบติดมีผลสำเร็จมีชื่อเสียง เราก็อารมณ์เสีย คนอื่นไม่ญาติดีกับเรา เราอารมณ์เสีย คนอื่นทำดีเกินหน้า เราก็อารมณ์เสีย หรือบางทีเป็นเพราะตัวเองอ่อนไหวเกินไป เพียงแค่คำพูด หรือสายตาคนอื่น ก็ทำให้ตนเองอารมณ์เสียได้ อารมณ์เสีย คนปัจจุบันอารมณ์เสียง่ายเกินไป ในสังคมจึงเต็มไปด้วยการฆ่าแกง ไฟแค้น ความโกรธ ความชิงชัง ตลอดจนประเภทเกาเหลาไม่กินเส้น อารมณ์บูด บรรยากาศเป็นพิษ ปกคลุมไปทั่ว แม้ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์มักจะสอนให้เราต้องรู้จักระดมความเพียร อย่าอารมณ์เสีย แต่ยามที่เราเผชิญกับอุปสรรคขวากหนามเรามักจะขาดความอดทนอดกลั้น ไม่รู้จักเตือนตนเองให้ระดมความเพียร อย่าอารมณ์เสีย แต่จงระดมความเพียร นี่คือวาทะคำคมที่เป็นเหตุเป็นผล ที่ว่าระดมความเพียร ไม่ใช่ให้เราพยายามเพียงชั่วขณะ แต่จะต้องระดมความภาคเพียรตลอดชั่วกาลนาน เตือนสติเราให้ใช้อารมณ์ดี สยบอารมณ์เสีย เม่งจื้อสอนให้ ฝึกอารมณ์ สอนให้เราใช้ความใจกว้างเอาชนะจิตที่คับแคบ นับแต่โบราณมา เราไม่ได้ถือเอาชื่อเสียงความมั่งคั่ง เป็นเครื่องกำหนดความสำเร็จของกษัตริย์ หรือนักปราชญ์ผู้ทรงคุณธรรม แต่เราสรรเสริญท่านเหล่านั้น เพราะท่านมีจิตใจที่กว้างใหญ่ มีน้ำอดน้ำทน ที่ว่าระดมความเพียร คือไม่ถอดใจเมื่อประสบกับความพ่ายแพ้ ต้องระดมกำลังลุกขึ้นก้าวต่อไป ไม่ท้อแท้ห่อเหี่ยวเมื่อเจออุปสรรค แต่ต้องเข้มแข็งฮึกเหิม ไม่ขวัญเสียเพราะตกทุกข์ได้ยาก แต่ควรปลุกขวัญกำลังใจให้มุ่งมั่นยิ่งขึ้น ยามที่คนเราต้องเผชิญกับอุปสรรคขวากน้ำ ขอเพียงให้เราพยายามระดมความเพียร เอาปณิธานเป็นแรงขับเคลื่อน เปลี่ยนความทุกข์ความคับแค้นให้เป็นพลัง เราจึงจะมีอนาคต การที่คนเราเกิดอารมณ์เสียได้นั้น ที่สำคัญเป็นเพราะภายในจิตใจมีความอึดอัดคับแค้นใจมากเกินไป ขอให้เราทุกคนจงมาระดมความเพียร อย่าอารมณ์เสียและอย่าใจฝ่อ ลูกบอลที่ลมฝ่อเสียแล้ว เกมกีฬาเป็นอันจบกัน มีแต่การระดมความเพียรเท่านั้น จึงจะสามารถพาตนเองขึ้นไปยืนบนแท่นแห่งชัยชนะได้ ถ้าจะระดมความเพียรก่อนอื่นต้องตั้งจิตมั่น ใฝ่ก้าวหน้า ตั้งใจเป็นคนดี มุ่งมั่นบากบั่น เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง การตั้งจิตมั่นคือแรงขับเคลื่อนของความเพียร ถ้าเราไม่อยากอารมณ์เสีย เราจำเป็นต้องระดมความเพียร ถ้าเราคิดจะระดมความเพียร ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องตั้งจิตมั่น คนที่มีจิตมั่นคง ไม่มีอะไรที่ทำไม่สำเร็จ